ปิ้ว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 
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพ่อบ้านเกมมิ่งอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมกับพี่เล็กนะครับมาเป็นคู่หู B1 และ B2 นะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่เล็ก
เราจะมาสาธิตวิธีการป้องกันตัวกัน
สุดยอดครับเนื่องจากนะครับผมจบจากมหาลัยนะครับฮอกวอตส์นะครับผมมีปะวะฮอกวอตส์ฮาร์วาร์ดฮอกเวิร์ด
ฮอกเวิร์ด
ฮอกเวิร์ด นั่นแหละตึงโป๊ะไปหนึ่งทีนะครับ
ต่างแคม
ผมจบมาจากมหาลัยอะไรนะ
ฮอกเวิร์ด
นั่นแหละครับผมซึ่งมหาลัยเนี่ยมีการสอนศิลปะการป้องกันตัวเยอะมากๆเลยซึ่งการที่ผมได้เรียนมาทั้งหมด740
ครับผม
ปีนั้นเยอะไป
โอ้โห
<laughs> ผมเรียนมาทั้งหมด740 ปีนั้นนะครับเขาจะสอนวิธีการแย่งปืนและวิธีการป้องกันตัวนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการแย่งปืนพกจากมือของคนร้ายนั้นต้องทำยังไงครับเดี๋ยวไปพบกันเลยครับผมไป
เย้
ปิ้ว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  เพื่อนๆเคยไหมฮะในสถานการณ์แบบนี้นะครับที่ผมจะทดลองให้ดูหลังจากนี้นะครับคือมีสถานการณ์ในส่วนของการโดนจี้โดนปล้นหรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวกันนะครับเอาปืนมาจี้เราเนี่ยครับเรานะฮะเทคนิคของผมนะครับสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองสถานการณ์นะครับตอนโดนปืนจี้กันเลยครับผม พี่ครับพี่ขอโทษนะครับผมมีลูกมีเมียแล้วพี่อย่าทำอะไรผมเลยนะครับผม ครับผม
ปิ้ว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 
ปิ้ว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  ครับอันนี้คือสถานการณ์นะครับผมสมมติว่าผมโดนโจรปล้นอยู่แล้วกันนะครับผมถ้าเรามีอะไรนะครับอุปกรณ์อะไรไม่ว่าจะเป็นมือถือกระเป๋าตังอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะเราโยนออกไปตรงพื้นให้หมดก่อนเลยสมมติผมมีกระเป๋าตังอยู่ตรงนี้นะครับก็พี่ครับพี่ครับผมมีเงินครับพี่เอาไปให้หมดเลยครับเราพยายามโยนกระเป๋าตังค์หรือโยนทุกสิ่งทุกอย่างลงพื้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องเข้าไปใกล้ปืนให้ได้มากที่สุดนะครับโดยการที่เราอาจจะยกมือหรือไหว้เขาก็ได้พี่ครับพี่อย่าทำผมเลยนะครับผมมีลูกมีเมียแล้วนะครับการที่พูดคำว่ามีลูกมีเมียน่ะจะทำให้โจรนะครับหรือคนฝ่ายที่เขาอยากจะทำร้ายเราเนี่ยรู้สึกว่า เขารู้สึกสงสารและสามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้นะเพราะว่าการที่บอกว่ามีลูกมีเมียมีครอบครัวอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เขาได้รู้สึกสงสารเราเราพยายามที่จะเข้าใกล้ปืนไปให้มากที่สุดเลยนะครับโดยการยกมือไหว้ก็ได้หรือพี่ครับขอโทษครับผมเราต้อง acting ให้เราแบบกลัวที่สุดถ้าเราแอบว่าขึมๆอย่างเงี้ยเขาจะระวังตัวแต่ถ้าเราทำตัวเป็นติ่มๆมาเด็กติ่มพี่ผมขอโทษนะครับพยายามเข้าใกล้ปืนให้ได้มากที่สุดนะครับเราจะสามารถทำเทคนิคนี้ได้นะครับโดยการที่เราจะยกมือขึ้นแบบนี้หรือไหว้แบบนี้ก็ได้พี่ขอโทษนะครับพี่อย่าทำผมเลยนะครับหรือไหว้แบบนี้ก็ได้นะครับจังหวะนั้นนะครับพอเราดูโจรเผลอหรือโจรอะไรเมื่อไหร่หรือว่าเขามองไปที่กระเป๋าตังค์เราเมื่อไหร่ที่เตรียมที่จะเก็บกระเป๋าตังค์เรานะครับ ให้เรานะครับเอามือซ้ายของเรานะจับที่ปลายปืนแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บมือขวาของเราตีไปที่ข้อมือของเขาให้แรงที่สุดพร้อมกับเอามือมาไว้อย่างนี้ เห็นไหมเพราะว่าจังหวะมือของเขานะครับผมช่องมือของเขาตรงนี้เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมมันจะมีช่องอยู่ถ้าเราดึงมาลองกำแน่นๆเลยครับถ้าเราดึงยังไงก็สู้ไม่ได้แต่ถ้าเราบิดนิดนึงแล้วดึงออกทางที่มันเป็นช่องของมือมันสามารถดึงออกได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกทีหน่อยลองเลยครับเราต้องทำด้วยความรวดเร็วจริงๆนะครับเราใช้มือนะครับมือซ้ายของเรานะครับจับมือแบบนี้ต้องใช้แบบนี้เท่านั้นครับนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งดันที่ปลายกระสุนแบบนี้นะครับนี่ครับแล้วหักมือมาต่อให้เขากำแน่นพี่กำแน่นๆเลยต่อให้กำแน่นแค่ไหนนะครับผมเราก็ยังแน่นเขาได้อยู่ดีพี่กำแน่นไหมเมื่อกี้แน่นเลยนะแน่นเลยนะยังไงก็แย่งเขาได้ดีครับช้าๆชัดๆอีกทีนึงนะครับเราบิดครับ
แน่น
พอเราบิดเนี่ยจังหวะปืนมันมาแบบนี้ยังไงก็หลุดแต่ถ้าเกิดว่าเราจะพยายามดึงเนี่ยดึงยังไงก็ดึงไม่หลุดเห็นไหมถ้าเกิดเขากำแน่นนะครับผมเราบิดปืนนิดนึงเพื่อให้เขาออกมาตรงรูนี้แล้วเราตบปืนออกมาแบบนี้นะครับผมลองอีกรอบหนึ่งนะครับลองดูมา ชึบ ปึ๊บ ออกมาเลยด้วยความรวดเร็วแบบนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราสาธิตสถานการณ์จริงให้ดูเลยว่าถ้ามีโจรมาปล้นเราเราจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เมื่อกี้ซ้อมมันหรอกให้มันตายใจเดี๋ยวเจอของจริง <laughs> โจเอ้ย <laughs> ไป
อันนี้นะครับมีโจรอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ประสบการณ์นะครับในที่ผมได้เล่าเรียนมานะครับเดี๋ยวใครดูนะครับ โอ้โห
ไม่ได้ผลหรอก <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวแรงใช่ไหม
คนแรก
โคตรแรง ขอโทษ โอ้โหตายแล้ว
คัดเลยคัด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 
สะใจ แหมเป็นกระสุนเม็ดเดียวเฮ้ย สะใจเว้ย เอาอีกเทปหน้าบ๊ายบาย